สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวยนะพี่พระเก่าๆพระสวยๆมาฝากพี่พี่ FC เหมือนเดิมเนาะ ราคา150 บาท มันมีตั้งแต่หมายเลขที่1ถึงหมายเลข31นะ หมายเลข32ขึ้นไป ราคา300ทุกชิ้นนะพี่ดูกันให้เรียบร้อยนะคะ ดูราคาให้เรียบร้อยนะพี่เข้าไปดูในไลฟ์ให้เรียบร้อยนะ ถูกใจก็แคปรูปแล้วก็ทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ทักมาหาน้องแรมได้เลยนะคะ ฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระดุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมองค์ที่1กันได้เลยนะคะพี่ เรามาชมองค์ที่1กันได้เลยนะพี่นะนี่ค่ะ อันนี้หมายเลขที่1ราคา150 บาทเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะพี่นะ นี่ค่ะ ค่อยๆดูนะพี่ดูให้ถูกใจแล้วก็ทักหาเจ๊ได้ทักหาน้องแรมได้เลยนะ นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะช้างสามเสียนเนาะ นี่ค่ะถูกใจทักได้เลยนะนี่เนื้อทองเหลืองนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2อันนี้สมเด็จ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงนะพี่นะสมเด็จหลวงพ่อแดง นี่ค่ะโคตรสวย ดูให้ถูกใจนะพี่นะแล้วก็ค่อยทักหาน้องแรมนะคะ สมเด็จหลวงพ่อแดงเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เสน อายุ112 ปีโอ้โห ลงยานะพี่ท่านอายุยืนมาก จัดไปนะ150 บาทนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4นี่ค่ะเป็นรูปหล่อ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่ออะไรอ่ะนี่ค่ะดูกันเอาเองนะพี่นะ ถูกใจชอบพร้อมปิดนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5นี่ค่ะ อันนี้เป็นปกโพเหมือนจะเป็นขุนแผนอะไรนี่เนี่ยเป็นเนื้อชินนะพี่นะ จัดไปนะพี่150 บาทนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดกระไหลเงินนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อพัดนะพี่ นี่วัดห้วยด้วน หมายเลข57นี่ค่ะต่อไปก็เป็นหมายเลข7รูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้สามชายนะพี่นะ สวยๆโอ้ข้างหลังโคตรสวยอะจัดไปนะ150 บาทนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8อันนี้ขุนแผนเคลือบ อันนี้มีหลายหลวงพ่อมากเลยนะมีหลวงพ่อกวยก็มีนะพี่ มีหลายหลวงพ่อ ถูกใจทักได้เลยเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญพุทธชินราช2467นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10อันนี้สมเด็จไม่ทราบที่ นี่ตุ๊กตาบ่วง ถูกใจทักหาน้องแรมได้เลยนะ ดูให้เรียบร้อย ดูในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่ เพราะว่าปกติเจ๊น้องแรมก็จะถ่ายให้ดูแค่หน้าหลังนะพี่นะ ให้พี่ๆเข้าไปดูกันเองในไลฟ์เนาะ ว่าจะดูซ้ายขวาหน้าหลังนะพี่นะ ถูกใจจัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่11อันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟ้านอาจารย์โลนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดนะพี่ถูกใจทักหาเนาะอันนี้รุ่น4ต่อไปก็เป็นหมายเลข12เป็นพระปิดตาคุกละเก่าหลวงพ่อแก้ว นี่ค่ะ ถูกใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะพี่นะเหรียญหลวงพ่อทองมา นี่ค่ะถูกใจชอบพร้อมปิดทักหาน้องแรมได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข14นะพี่นะ อันนี้เป็นพระปิดตา มีแต่ยันอะ นี่ค่ะ ชอบพร้อมปิดได้พี่นะ ถูกใจทักหาได้เลย ถ้ารู้ที่นะพี่นะจัดไปเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข15นี่ค่ะ สมเด็จไม่ทราบที่ พระดีไม่รู้วัด ถ้าใครชอบก็ปิดได้เลยงดจองแล้วพี่นะ นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข16อันนี้เป็นลิงเป็นลิง นี่มีเลขโค้ดด้วยนะ1320ลิงจับเข่า โอ้สวยอะจัดไปนะพี่ อย่าให้พลาดนะ ชอบพร้อมปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข17อันนี้หล่อโบราณ อันนี้เขาเรียกหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อ นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะ ถูกใจทักได้เลย อันนี้หล่อโบราณนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข18อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ ถือกระบอง ส่วนมากจะออกวัดไอ้นั้นนะวัดจุฬานะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข19อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนิยม สวยมาก นี่ค่ะถูกใจปิดได้เลยนะ150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข20อันนี้ก็ ท้าวเวสสุวรรณวัดห้วยด้วน เป็นหลวงพ่อพัดนะ วัดห้วยด้วนนี่ค่ะ บารมีทรัพย์ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21นะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่สวยจึ้งคนึงหาจัดไป นี่ค่ะ150จัดไปจัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลข22พระอุปคุตเป็นพระกริ่งเขมรเนาะ นี่ค่ะจัดไปนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข23นี่ค่ะเป็นหลวงพ่อโตอันนี้เป็นเนื้อชินนะพี่เป็นเนื้อชินนะ หลวงพ่อโต พระประจำวันพุธออกที่ เดี๋ยวก่อนนะเขาเรียกอะไรอะชัยนาทเหรอ นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะเป็นเนื้อชินนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข24อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดอายุ100ปี อันนี้มันเหมือนเหรียญเงินนะพี่นะไม่เหมือนเหรียญอัลปาก้านะพี่เพราะว่าเหรียญเงินใบใหม่เขาผสมใหม่ๆนะพี่นะนี่ถูกใจทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข25รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเขียนว่าพ่อแม่นะพี่นะ ชอบของปิดนะรูปหล่อปั๊มต่อไปก็เป็นหมายเลข26นะพี่นะ อันนี้เป็นพระเนื้อดินปกโพเป็นหลวงพ่อ เปิมเหรอนี่ค่ะ เป็นเนื้อดินนะพี่นะถูกใจปิดได้เลย ทักหาน้องแรมได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข27เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนี่ค่ะ เหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อเชยนะพี่ ปิดได้เลยปี29เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข28อันนี้สมเด็จหลวงพ่อโหน่ง เป็นเนื้อดินนะพี่นะ นี่ค่ะถูกใจทักหาน้องแรมนะแคปรูปเนาะแล้วก็ทักไลน์ โทรเบอร์ได้เลยติดต่อได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข29อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ เหรียญหลวงปู่ทิม เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ ถูกใจทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข30นี่ค่ะอันนี้หล่อโบราณหลวงพ่อไปกระแพง หล่อโบราณนะพี่นะ กับ2478โคตรสวยอ่ะ จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลข31นี่สมเด็จหลักล้าน จะขาย150เลยพี่นะ อันนี้เหมือน จะเป็นสมเด็จกัลยานะพี่นะใช่ไหม นี่ค่ะดูกันเอาเองนะพี่นะ ถูกใจก็ปิดได้เลยงดจองนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข32หมายเลข32ถึงหมายเลข40ราคา300นะพี่นะดูกันให้เรียบร้อยนะ นี่ค่ะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ฝังตะกรุดเงิน1ดอก หลวงปู่โต๊ะนี่ ชิ้นใหญ่องค์ใหญ่นะมันเป็นจัมโบ้ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข33นี่ค่ะ อันนี้หลวงพ่อสุขหลวงปู่สุขอันนี้มีตะกรุดอยู่ด้านบนนะพี่นะ นี่ เขาเรียกอะไรเลี่ยมสามห่วงหลวงปู่สุข มีตะกรุดด้วยแล้วก็มีรูปถ่าย ถูกใจปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข34นี่ค่ะอันนี้เป็นพระเนื้อผงถือไม้กระเท้าหลวงปู่ทิม อันนี้หลวงปู่ทิมอันนี้กรอบเขาทำมาจากวัดนะพี่นะ กรอบเขาเลี่ยมมา ชอบพร้อมปิด ต่อไปก็เป็นหมายเลข 35นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อโสธร เลี่ยมฝังพลอยฝังพลอยเลี่ยมประกบในนะพี่นะ นี่ค่ะ ออกปี 2509สะสมเซา จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลข 36อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จัดไปนะพี่นะ นี่ค่ะทวดทิม ปิดอยู่ที่300นะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลข37อันนี้เป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรหลวงปู่ทิมแต่เขาตะแคงตะแคงนะพี่ ถูกใจปิดได้เลยเลี่ยมประกบด้วยนะพี่นะ วัดละหารไร่ระยองหลวงปู่ทิมหลังยันนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข38อันนี้เป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงปู่โต๊ะ ใบพัดนะ เขาเรียกอะไรหยดน้ำเปล่า วัดประดู่ชิมพี่ ปิดได้เลย พร้อมเลี่ยมนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข39หมายเลข39ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อ พระครูมนูนศิลป์ สังฆวรเดี๋ยวก่อนนะ หลวงพ่อแถม หลวงพ่อแถมนี่ เป็นเหรียญนะพี่นะ หลวงพ่อแถมออกเพชรบุรี นี่มีโค้ดด้วยนะพี่ ปิดได้เลยหมายเลข39เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข40หมายเลข40อะไรพระไพโรจน์ พุทธาจารย์ฝั่งพลอยนะพี่นะ วัดสวนส้มนี่ค่ะ2501จัดไปนะพี่นะสวยๆ300นะพี่นะหมายเลข40เนาะชอบชิ้นไหนบอกตามหมายเลขนะไม่งั้นก็แคปรูปนะพี่แล้วก็ทักไลน์นะโทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะเอาวันนี้มีพระสวยมาฝากพี่ FC เพียงเท่านี้เนาะ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะพี่นะสวัสดีนะคะ